สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดนิสิตสาวรอรถตอนกลางดึกงานนี้ไม่เหงาแถมอุ่นใจมีลุงขับรถโดยสารรอเป็นเพื่อนเป็นไวรัลอบอุ่นหัวใจเมื่อผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งได้โพสต์คลิปวิดีโอแบ่งปันเรื่องราวดีๆของลุงจำนงซึ่งเป็นพนักงานขับรถตะไลหรือรถโดยสารภายในมหาวิทยาลัยในมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนได้รอรถเป็นเพื่อนเธอโดยจากวิดีโอคุณลุงจำนงได้มาส่งสาวเจ้าของโพสต์ที่ป้ายรถเมล์เพื่อต่อรถกลับบ้านแต่เนื่องจากเป็นเวลากลางคืนและซอยมืดเปลี่ยวคุณลุงจำนงจึงจอดรถข้างทางและนั่งรออยู่ในรถเงียบๆเพื่อส่งสาวเจ้าของโพสต์ขึ้นรถเมล์โดยบทสนทนาภายในวิดีโอคือสาวเจ้าของโพสต์บอกว่าคุณลุงสามารถกลับก่อนได้เพราะเดี๋ยวรถเมล์ก็มาแต่คุณลุงยืนยันว่าจะรอส่งเธอกับเพื่อนขึ้นรถเสียก่อนพร้อมกับพูดว่าถ้ารถเมล์ยังไม่มาเดี๋ยวคุณลุงจะอาสาขับไปส่งเองเธอจึงตอบไปว่ารถเมล์มาแล้วจากนั้นก็โบกมือลาคุณลุงจึงขับรถออกไปโดยสาวเจ้าของโพสต์เผยว่าเธอเป็นนิสิตจุฬาแต่ได้มาที่มหาวิทยาลัยเกษตรซึ่งเธอเพิ่งใช้บริการรถตะไลเป็นครั้งแรกบอกเลยว่าประทับใจมากหลังจากวิดีโอถูกเผยแพร่ก็มีชาวเน็ตเข้ามาแชร์เรื่องราวความน่ารักน่ารักของลุงจำนงอย่างล้นหลามเพราะคุณลุงเป็นคนน่ารักและมีความห่วงใยต่อนิสิตหลายรุ่นขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ